บรรยากาศสมัยเก่าที่กูไม่ได้ใช้ป๊อปปี้ ไหน เอาทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกม Danny's World อีกครั้งหนึ่ง นะ Let's go boy ไอ้เหี้ย Let's go boy เหี้ย เราจะมาเริ่มต้นด้วยกัน ด้วยความเก๋าของกูสมัยก่อน ในโปรแกรมถ่ายคลิปกูโอ้โหเหี้ยมึงไปแอบตรงนั้น โอเค ฟีนิกซ์ฟีนิกซ์ลงพัง แต่ตอนนี้มีเอาจริงนะ ตอนนี้แม่งกูมีคู่หูร่วมคลิปแล้ว ที่มักจะมาปลอบใจกู ที่อยู่กับกูตลอดกาลก็คือเดี๋ยวกูถ่ายรูปให้กัน สาเหตุก็ โดนเกรียนใช่แล้วก็กูโดนแบน กูต้องมาเปลี่ยนไอดีใหม่ เพราะไงเหรอกูต้องการความสนุกไง <laughs> มึงคิดไหมเด็กใหม่อย่างกูเนี่ยต้องการความสนุก แล้วเป็นไงอ่ะเปลี่ยน เปลี่ยนไอดีเลย ไอ้เหี้ยลักกี้อ่ะ ถ้ามึงโชคดีมึงจะได้ลักกี้ เสพบรรยากาศเก่าๆที่กูไม่ได้อัดเกม Roblox มากันโอ้ยแม่ง เหมือนกูไม่ได้ลบ เหมือนพอกูมาเล่นในพวกนี้เสร็จปุ๊บกูกากลง ไอ้เหี้ยก้างปูไอ้กุ้งแห้ง กูเดินตามเลย เหี้ย จังไร อย่ามาล้อใส่กู อย่าเอามาให้กูเหี้ยกูโดนเกลียน ไอสัตว์มึงล่อมาให้กูแล้ว หยุดเลย พักแป๊บ อะไรเนี่ย อ๋อไอ้เหี้ยมันแปลให้เองแปลให้แบบอัตโนมัติ ไอ้เหี้ยนี่แม่งจะล่อมาตอนไหนมันก็ไม่รู้นะ และสาเหตุที่กูเปลี่ยนเหรอกูขี้เกียจไงใช่กูขี้เกียจรอ และมันเป็นช่วงเวลาที่กูต้องมาอุดฟันด้วย ไม่ตอนนี้ไม่จางอุดฟันกลายเป็นถอนฟันโอ้โหมีคนยอมรับกูยอมรับเลย เป็นไงไอ้เหี้ยไอดีนี่แม่งไม่มีเพื่อน ยอมรับดิ Bloxburg เวอร์ชั่นคลาสสิก ไอ้น้อง ไอ้เหี้ย เวอร์ชันนี้นี่กูบอกเลยว่า ไม่เก่งกว่าเวอร์ชันไหนเพราะเวอร์ชันนี้กูเป็นคนบังคับไง ใช่ไหม ท่านผู้ชม เออแล้วมึงจะมีคลิปที่กูไปไปด่า Roblox ได้ไหม บันไล โอ้โหแม่ง คือคลิปนั้นเนี่ยกูด่าจากใจจริงเลยเว้ย และคนที่คิดว่า ดีกับกูเนี่ยกูก็ลืมไปคนหนึ่งเว้ยก็คือไออาร์ตปหกทับหนึ่งกัน ซึ่งกูบอกว่ากูเคยด่ากูก็อยากด่าปหกทับ หนึ่งเว้ย ยกเว้นในฟอร์ดเว้ยแต่กูลืมใครสักคนหนึ่งใช่กูลืมไออาร์ต นี่ ลืมไออาร์ตเป็นไงอ่ะ ถ้าไออาร์ตมาเห็นคลิปเนี่ยอาจจะพูดให้อาร์ตเห็นคลิปนั้นเนี่ยอาจพูดว่ามึงลืมกูเหรอ โอ้มึงดูสิ ไอ้เหี้ย มึงสุ่มได้มึงได้ของดีนะไอ้เหี้ย แม่งเลย เปิดมากูเหลือกูเหลือหนึ่งเลย ไอ้เหี้ยชีวิตสมัย ก่อนได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เฮ้ยโคล่าโคล่า เฮ้ยจังไรเอ้ย โคล่า เอ้ยแอบก่อนแอบก่อนไอ้เหี้ยหัวใจกูเหลือแค่เดียว ตัวกูในสมัยก่อนโห โหมันกินฉันชอบเนี่ยสิฮะ ไม่ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้น้อง กระชับปองไอ้เหี้ย เปิดกระชับปองแล้วกูได้อะไรกูได้แต่เกลือ กูได้อะไรครับ ในหมู่อาหารนี้ผมคุณสุ่มมาคุณได้อะไรครับอ๋อผมได้ ผมได้ปลา ปลาปิ้งครับ ผมได้ปลาเผาครับ อ่าโอเคครับปลาเผาปลาเผา เฮ้ย เฮ้ย แม่ง เปิดมากูโดน เกรียนเลย โอ้ถ้าคลิปนี้กูโอ้โหผีเสื้อ ตัวร้ายตัวสกัดเลย การ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยตัวร้ายตัวสกัดก็คือผีเสื้อเนี่ย วิ่งมาที่ไหนกูเจอที่ไหนกูวิ่งเท่านั้น ดีนะที่มันไม่เห็น ผีหลอกวิญญาณหลอน เออแล้วมึงจำไอ ตัวนั้นได้ไหม ไอฟอร์ดมันชอบเรียกมันว่าหมาบ้าไอเหี้ย คือมันจะเป็นในตัวเด็กกระโปรงไอเหี้ยเด็กกระโปรงลุงโบลิ่ง ซึ่งกูเพิ่งมารู้หลังว่ามันไม่ใช่หมาแต่พี่ก็คือกูตั้งชื่อมันเองไอคนที่มัน ตั้งชื่อ มันว่าหมาบ้าก็คือกูเนี่ยไอเหี้ย โอ้โหผีเสื้อ มึงอย่าไปยุ่งกู เดี๋ยวมึงจะเป็นตัวที่กูนะจะต้องเก็บข้อมูลไว้ใน ไอ ดี นี้ แต่กูขอปฏิเสธ เพราะกูเก็บไว้ใน ไอ ดี เก่า และกูก็รู้ประวัติมึงทุกอย่างแล้ว และกูก็ได้เจอแมวบ้าด้วยซึ่งที่แท้จริงแล้วมันเป็นหมาไอ้เหี้ย คือคน คือคนในคลิปเนี่ยเขาจะเรียกว่าหมาเว้ย แต่กูเรียกว่าแมว เพราะลักษณะมันคล้ายกูกระตาเป็นหมา ไอ้นี่เนี่ยหมาบ้าไอ้เหี้ยไอ้นี่ ของไอ้หมอนี่เนี่ยคือหมาบ้าไอ้เหี้ยคือกูรู้เว้ย เลือดเพิ่มขึ้น Super power education Super power เหี้ยแต่ว่า power จะเพิ่มขึ้น เนี่ยจังไร วันนี้เนี่ยกูจะเก็บแค่โคล่า ถ้ากูเจอเมดกิฟกูก็เก็บเหมือนกันอ่ะ กูเน้นคุณภาพไงประเด็น วันนี้กูว่ามันไม่มีหมาบ้าแน่นอน คือกูจะบอกกระดับเว้ย คือดับกระโปงเนี่ยมันจะหา มันจะหาเราเสร็จปุ๊บ คือถ้าเราออกจากห่างมันไกลแบบ ไกลเนี่ย โอ้โหเฮียป๊อปปี้มึงเงี้ย มันก็จะไม่โจมตีเว้ย แล้วมันก็จะเดินหันกลับกันมูลว่าไปเคิลแจ็คสัน และถ้าและถ้ามึงได้ยินเสียงอะไรในคลิปกูเนี่ย ให้รู้เลยว่าตอนนี้แม่งกูฟังเสียงคลิปอยู่ แม่งกูฟังเสียงคลิปประเด็น ประเด็นคือกูตัดอัดคลิปแล้วก็ตัดดูคลิปด้วยไง ไปคลิปอะไรงั้นนะ กูดู YouTube แต่กูว่าอัดคลิปใน YouTube ซึ่งถ้ามึงเจอตัวระดับหายากเนี่ย มึงอยากเก็บข้อมูลก็เก็บไป มึงจะได้ตาย เลยเหี้ย ไม่ว่ามึงจะเลือด กี่อันก็ตายอยู่ดีอ่ะ เพราะสมมุตินะ ถ้าตัวระดับสายลุงเนี่ย มันก็จะตาม ไปล่าเราจนกว่า สมมุตินะ เราอยู่ไกลๆใช่ไหม สมมตินะ เราอยู่ไกลที่ ไอ้พวกตัวบิดเนี่ย กูขอเรียกบิดกัน เพราะภาษาไทยเรียกบิด บิดคมคม โอจังไรเอ้ย โอ้โหป๊อปปี้ โดนเกรียน โดนเกรียน โอ้โห มึงไปพลาดมึงแงะ ควรระวังไว้ก่อนนะ ก็คือกูขอพูดไว้ก่อนนะว่า ถ้ามึงเจอตับสายรุ้งเนี่ยมึงจะเก็บข้อมูลอ่ามึงเก็บไป มึงจะได้ไอเทม แต่กูขอแนะนำว่า ถ้ามึงเป็นผู้เล่นที่เคยเจอข้อมูลมันมาแล้ว อย่าหันไปถ้ามึงเห็นมันอีกเมื่อไหร่มึงรีบวิ่งออกจากอาณาเขตตรงนั้นเท่านั้น กูบอกเลยนะเพราะถ้ามึงวิ่งเนี่ย มึงจะต้องวิ่ง ออกห่างมันแบบมากเลยอ่ะคือปกติเนี่ย ตัวอื่นเนี่ยมันจะต้องวิ่งซิกแซกใช่ไหม แต่สำหรับตัวนี้แม่งกรณีพิเศษเลย สำหรับพวกตัวสายรุ้งเนี่ยกรณีพิเศษของมันก็คือ มันจะเป็นตัวที่ ที่แม่งเราจะต้องเดิน ออกห่างมันเป็นอย่างมากเลย คือสมมุตินะ มันจะมีบาง คือสมมุตินะ คือบางตัวแม่งก็จะมี skill เว้ยแต่บางตัวแม่งไม่มี skill อะบางแม่ง บางทีแม่ง ไม่เอามาทำไมแต่ อาจริงนะกูก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงจัด tier list มา ไอแมวบ้านั่นมันจัด tier list อยู่ในอันดับที่เก่งที่สุดโอเคกูซื้อ ซื้อจ้าขอบใจเลยนี่ที่มึงเอาของดีมาให้กูสักทีเลย ไอดีนั้นแม่งกูไม่ได้เหี้ยเลยไอดีนั้นกูไม่ได้เมคคลิปเหี้ยเลยแต่ไอดีนี้มึงใจดีมากขอบใจ คารวะเลยเหี้ยขอให้ ดีเพื่อนโอ้มึงว่ากูเป็นเพื่อนเหรอ <laughs> แต่โทษทีว่ะ กูให้ใบใหญ่ อาจริงนะกูให้ใบบางอย่างกับเดนนี่เว้ยคือพวกมึงไม่เห็นหรอกแต่กูเห็น ใบนั้นก็คือ ใบค่าใช้จ่าย ใช่ใบค่าใช้จ่ายดีเก่าไง โอ้โหเปิดมาก็เจอเลยน้องเออเฮียเปิดมากูเจอเลยอ่ะจริงอ่ะนะ เวลาสิบเอ็ดนาที กูไม่เคยมาโอ้โหเฮียเฮียกูเจอตัวเอง ป๊อกเบิร์กกับป๊อกเบิร์กก็เป็นโคตรแม่งโคตรพ่อโคตรแม่งกล่องที่ทรงพลัง ไม่ได้เด็กกูหรอกกูเคยใช้ทริคนี้กับ ตัวอื่นมาแล้วไอ้เหี้ย กูเคยใช้ทริคนี้กับตัวอื่นมาแล้วเป็นไงไอ้เหี้ยมันยังไล่ล่ากูเลยแต่สำหรับกรณีตัวนี้มันไล่ มันไม่ไล่ล่าเรา บันไลให้กู เหี้ยเอ้ย วิ่งดี มันจะมีตัวอะไรมาวะมันจะมีตัวอะไรมาวะเชี่ย มึงเห็นกูได้ไงโอ้ยเหี้ยกุ้งเอ้ย โอ้ยเหี้ยกุ้งแป้งทอด กุ้งชุบแป้งทอดมึงเอ้ยโอ้ โอ้โหมันชิน ฉันเชื่อนะเกือบไป โอ้โหมัน <laughs> เกือบได้กลายเกือบได้กลายเป็นกาชาปองที่ถูกทิ้งอะไหมอ่ะ เฮีย กาชาปองในเกมนี้แม่งโคตรดี ไอ้เฮียกาชาปองเกมนี้โคตรดีนะ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันบิดแล้วก็ ถ้าเกิดมีปืนนะกลัวไปยิงแน่นอนถ้าเกิดเป็นตัวบิดแล้วก็กูจะทำการ ออกจาก Roblox เลยก็ไปที่แบบถ้ากูเจอ แบบจักรวาลแบบแดนนี่โวดีนี่แดนนี่ ดีนี่สัตว์ แดนนี่อาจริงชอบเรียกดีนี่อ่ะ ไอสัตว์นั่นมึงก็สรรหาเนาะแม่ง แม่งสรรหาให้เลื่อนรถ นี่แหละคือสาเหตุที่ว่าทำไมแม่ง ทุกคนถึงตายหมด หาเรื่องให้ตายเอง คือให้แนะนำนะ มึงใช้ไอตัว นั้นดีกว่าหลอกล่อได้ดีเอาไว้ช่วยหลอกล่ออ่ะ เฉยไอเฮียแม่งมาเป็นไอเฮียแม่งเรียงแถว มาเลยเฮียเฮ้ยเฮียมึงเรียงแถวมาเป็น ไอเฮียมึงเรียงแถวมาเป็นค่ายลูกเสือเลย เป็นไงไอ้เฮีย คนโดนแบนสามวัน แต่ต้องมาเล่นไอดีใหม่ เล่นไอดีใหม่ก็ประมาณนี้ไอ้น้อง แล้วว่าแต่คนอื่นอยู่ไหนเนี่ย โอ้เหลือแค่มึงกับกูเลยเนี่ย คืออย่างนี้เว้ย โอ้กูรายงานได้ดีกว่า แม่กูยังไม่มีภาพโอ้ กูตัวเฮียไอ้กุ้งจะเป็นทอดโอ้โหมึงอีกแล้ว โอเคแต่โชคดีหน่อยขอบใจนะขอบใจนะสหาย ขอบใจนะไอ้ดำ ขอบใจนะไอ้ดำที่นายช่วยเราไว้ ขอบใจมากนะไอ้ดำ มึงว่าใครตามนะตามพ่อมึงไงสัตว์ ด่ากูสักกูอยากตาย คุบปากสัตว์โอเคนั่น โอ้โหมึงเรียกอันนี้เหรอกูเป็นช่างไม่ใช่วะเพราะชาติก่อนกูเป็นช่าง กล่องอย่างนี้ถึงแม้กูจะเป็นกล่องแต่กูเป็นช่างมันก่อนนายน้อง อีนาง <laughs> ลืมกดไลค์กดติดตามเลยนายเหี้ย โอเค ถ้ากูเจอตัวอะไร คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยแต่มันก็ไม่ได้ยาวเอ๊ะเอ๊ะโอ้โหเหี้ย เก็บ ถ้าเกิดผมโลน จริง โอ้เหี้ยเพนเค้กโอเค ปิดคลิปในการตาย โอเค